สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้มากินลาบเทาพี่น้อง แกงเห็ดแคนโอนซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อเมนูเฮาก็มีเท่านี้แหละพี่น้องมามามา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุทุกคน
สบายดีพี่น้อง
ยามมื้อแลง
ข้าวมาได้อค่ะเมนเข้ามา
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ดีใจลูกสาวมาหาพี่น้อง
แกงเห็ดแคนพี่น้อง
มาหากับบ่มีสั่งแล้วเฮ็ดให้กินพี่น้องลาบเทา
ลาบเทาสู่กิน
ลาบเทาอาหาร
ของโปรดคอยว่างในเด้อลูกบัวนะเด้อ
อาหารพื้นบ้าน
ถิ่มกระเลิงกระเลิงแล้วเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บลาบเทา
มาแม่เม่นทำอ้าวมีไผกินบ่
เอาไปอยากถ้าเขาอยากหากินก่อน
นากุ้งก็บ่กินเอ้า
จานไป
แซ่บบ่เอ้ย
มันดูแกงเห็ดมันเป็นไปได้
เวลาอันเด้อ
เทามันฮ้อนแล้วมันตากแดดมามันหลด
มันดำหน่อย
บัดเฮามาคั่วอีกมันก็เขาเห็ดนะเขาบอกเขาเทน้ำฮ้อนเอาน่ะ
มันบ่สุกแบบลวกค่ะ เขาบ่เห็ดนะเขาบ่เห็ดได้แบบลวก เขาคั่วจนสุกโลดเขา
กินดีมากเลย
เฮ็ดหยังก็ เฮ็ดหยัง
เห็ดแคน
แกง คือออกขมอะ
อ๋อมคมบ่ถือเห็ดคมบ่จ้ะ
เห็ดแคนขมก็มีมีเห็ดขมเห็ดหวาน
กินเป็นนอนกัน ผัดเผา
เป็นมัดนั่น
บาทนะ
เด็กบ้านนอกเด็กในเมือง
แม่มันใช้สิไปโมข้ามมันก่อน
ให้จะทำกันกุ้งไป เอาลูก ไปโมบุญ
ตรง
ไปโมบุญอยู่มันใต้
มื้อนี้ครับ
เออจะนั่งอ่ะไปนุ่งเครื่องโลดเตรียมเครื่องไปโลด
แม่นนางกุ้งอาบน้ำมาจักซะเออเพิ่นสิเป็นหมอบุญเฉพาะเพิ่นบ่กิน
อืมไปโมบุญมันใต้ เอาเงินให้
วันที่ดักนะ
เขาตั้งแจกมื้อนี้
อย่าไปลิ้นกับบ้าน
ไปเขามาเล่าเลย
อืม
อ่ะ
ได้กินแกงเห็ดเนี่ย
ผักคะ
เบอร์สู้สิ้นหมูแล้วกับโลหนึ่งมาไว้ ปิ้งเขากิน
อย่างนี้คือ เราบ่เลือกเนาะกินได้
กินยังเขาก็กินเลย
แต่ว่าเขากินได้แล้วเขาบ่ได้ยากเล็ก
กินได้หมด
เขาไม่ได้เลือกดอก
น้อยค่ะ
ถ้าอยู่ในเมืองบ่ได้
อันนี้ผู้ใหญ่พากินยังกินหมด
บ่ได้
เด็กน้อยจุนี่นะ
อ๋อ
ตามมาหงแห้งคัก
สบายเนาะ
ตำหูกินได้
ในเมืองได้เขาแล้วแหละ แบบนี้
แบบหน่อไม้เขาให้มากตำหู
ได้ไหมให้หมัก
ให้ดีหมอนะเนาะ
หันเลย
ลูกขาวบ่สบาย
มาสักยาบ่
ไข่ออกตุ่ม มันอยู่เนี่ยมันคันมันคายมันหายเด็กน้อย
ใบเอ็นหยาหนุกอ่ะ
แล้วยานี่ต้มให้อาบมันเศร้า
มี
บืดดอกอยู่นาเถอะ
นอนลานก่อน
ใบยายุบส้มพอดี
ใบมะขาม
มันคันคายมันหายไหนเด็กน้อยมันอยู่ยาก
ส้มเสี้ยว
อืม
คนกัน
ให้ค่ะ
ใบมะขาม
อืม
ไม่
ตกส้มๆผัด
นี่มันออกไปส่งรถให้พ่อเฒ่าอยู่ลักพกภูเขามาแล้วบอก
นั่ง
ฮะพ่อมันจังหายแล้วมันกินนม แม่มันอยู่นะมันอยู่น้ำยาได้เนาะ
อืมอยู่ในเขา
เขางามนะครับ
ๆเข้ามา
เขาหน้าแซงแล้วเนี่ย
เข้าใหม่ละเข้าปี
เออบัดเมื่อจะซื้อเขาเมื่อกินเลย
เดียวแหละ
สีเอามากินล่ะ
นี่แหละพอเก็บก็เอาได้นะมันสิเป็นหยังแล้วก็ลบห่อออก
ของไผ่แล้วนะ
คล้องข้อนั่นแหล้ว
เออ
กันนะ อ่อนๆนะ ไปที่แจ้งเลย4 โมงเลยจังมาเขาจะพามาตัวเลย
อืม
หอมเนาะ
มาชั่วโมงหนึ่งเขาหนึ่งอ่อน
เอาไม่ไหม้ ปีนี้เลย
เขาปั่นแล้ว
อืม
หอม
อืม
เอาครับ
ใครจะเตือนตู้ตัวเองเนาะเงียบเนาะ กินแล้วก็อาบน้ำแล้วห้องก็ได้พักผ่อนมื้ออื่นไปหาหน่อไม้ต่อ
ไม่มีความสดเนาะ
กินแล้ว
ได้ กิน
น้องชายจะกินแล้ว ทำไม
ไม่กินเลยอร่อยพอ
ตัวไก่หัวเสียหน่อย
แต่พ่อแล้วค่ะ
แค่เดี๋ยวเขาบ่ได้เลย
กินแต่หมักเนาะ
อืม
ชาวกินหอยบ่
กินยังหอยบอก
เจ๊หอย
ชาวกินมะเขือบ่
หอยเนี่ย
หอย พอกับพี่ครับหอย
หอยยังไงเนาะ
โอ้หัวมาซอยก่อนแรก
บ่ค่อยบ่ไปขายครับ
แซ่เด้อหอยนะครับเด้อ
ใส่มดหัวสิไข่หัวข่า หบ หมกเกลือหมกแข้หมกถั่ว
หัวข่าหัวไทย
หอย ขาอ่อนได้ใส่ไป แล้วแกงเห็ดมันมีแต่ผัก แกงผัก
เดี๋ยวเขาให้เราตีเลยนะเขา 12 เลขเก้าพ่อเลยบวกจะบ่
แบ่งให้ประเวนถ้วยบางหน่อย
ไปซักอีก
แพ้ เครื่องสามสี่อัน
ไปซักอีกถ้วยบางใหญ่เนาะทำเห็ดเต็มชาม
อืม
นี่คือแม่นบอก บอก นี่คือดาวเลย
แม่ไปอาบน้ำเครื่องมาลงมาบุญนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่หอย เอา
อืม
ผักผัก
จ้ะ
บ่ตายเลย
เอา
โคตรเลย
มา กินแข้งกับบ่
จำกินลูก
บ่แนวจำ
จำกินนะ
ก็บอกกินบ่เลย
อะไร
ผักแข้ง
กินอยู่อะกินบ่หลาย <laughs> มันหืน กินอยู่
เดี๋ยวเต้เพิ่นบอกกินหมักอันนี้พี่น้อง
กินอยู่แต่กินคือกันกินบ่กินบ่หลาย
กินจะมะเขือกินได้นะ <laughs> มะเขือมะถั่วมะถั่วน้อยน่ะ
กิน
มะเขือเอาใส่น่ะ
เพิ่
บ่มักผมบ่กิน
นตักเห็ดที่มันยันถืออันเห็ดคมมันจะมาคมน่ะไปกินยังบ่พอเห็ดคมด่ะ
คนกันเนาะ
เรื่องบ่ติงเลยแบบพาเลข 13เลข9เลข10เนี่ย
ใช่เจอเลย
2 4 6อัน
ไม่กินถึงไหนเลย
เครื่องมันมีมันใช้ได้ตลอดได้เครื่อง
เฮ็ดแค่นี้สองชนิดเลยเนาะ
อืม ไม่ไอ้ก้านตัวเหลืองๆหรือขมก้านตัวขาวหรือหวาน
ดินเนี้ยมันมีสตบะนี่ให้เราเลือกเอา มันบริเก็บเลย
มันก็แบบเห็ดผึ่งเลยเห็ดผึ่งขมเห็ดผึ่งหวาน
มีแบ่ง
กินไปกินมาคือเห็ดละโงกเนาะแบบการมัน
หอยหอย
อืม
เอามาล่างแล้วมันเปื่อยมันน้อยเดียวหนึ่ง ให้มันมาจังว่ามีแต่ผักบ่อยากไม่เห็ดค่ะ
หอย
แพงเติบเลย
อืม
ซื้อ
อืม
เอาอื่นเนาะ
ย่างบ่อยู่ติ
นั่งออกแล้วเขาโทรนั่นมัน ออกไปส่งรถให้พ่อพอมื้ออื่นนะพอมันจะทำมาเกี่ยวข่าวซอยด้วยจ้ะ
พ่อกับแม่ใหม่
อืม
ยังบ่เห็นเอามาเปิดโตเนาะแม่ใหม่
อาบน้ำ ลงแหงอาบน้ำ
ลาบเทามันก็แซ่บ
อืม
ใครบ่กินเสียใจ
พี่น้อง
แล้วตัวนะ
แต่เบอร์นาว่ะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บาดนี้
ไปบ้าง